สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าอย่างเร่งด่วนนะครับ เวลาเราไปงานเนี่ยเราก็ต้องหน้าเด้งเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ด้วยวัยที่แบบว่าอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยคุณเอ่อคุณคุณท้าวกาเนี่ยก็มาหาเราโดยไม่ได้รับเชิญนะครับ บางทีก็เครียดเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีนะเวลาออกงานเนี่ยอยากจะแต่งหน้าแบบรีบเร่งแล้วก็แบบว่าให้เด้งนะครับ แต่พอเดี๋ยวนี้พอมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ S-faya นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อเป็น Botox และเป็นครีมบำรุงผิวนะครับ พอได้รู้จักสองตัวนี้แล้วเนี่ยอุ่นใจสบายใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากลองสองตัวนี้แล้วเนี่ยน่าจะเด้งยังไงนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยตัว S-faya Botox นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเป็นโบเอ่อเป็น Botox นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปฉีด เดี๋ยวนี้มันจะมีเป็นเนื้อโลชั่นนะครับ ไว้ให้เราได้ทา เนื้อครีมเขาก็จะนุ่มมาก แล้วก็แบบว่าซึมซับได้ดีนะครับ นี่นะครับ ใช้แล้วก็จะหน้าตึง เราก็จะมาใช้ตัว S-faya Face Up นะครับ นี่นะครับทาเข้าไปเนื้อครีมเขาก็จะขาวๆนะครับ แล้วก็เอ่อมันจะมี whitening นิดๆ เวลาเราใช้แล้วก็คือหน้าเราก็จะแบบว่ามีแสงออร่านะครับ เวลาเดินใครพบเห็นก็จะแบบว่าผ่องเจิดจรัส ใช้หลังจากที่เราใช้ Botox นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้สองตัวนี้คู่กันแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับ นี่คือการเตรียมผิว ขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการแต่งหน้าแบบเร่งด่วนนะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ S-faya สองตัวนี้นะครับ โอ้โห ดูสิครับ มั่นใจสุดๆเลย ทีนี้พร้อมที่จะออกงานแล้วครับ S-faya เท่านั้นที่อิสมาแอลไว้วางใจ